โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็อยู่กับผมไอซ์นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ลุยเดี่ยวนะครับ เพราะว่าเพื่อนไม่อยู่ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นการเปิดเทอมของม.กรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็หยุดวันนี้วันสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดเทอมก็ <coughs> โอ้ยเสียง วันนี้ผมก็มี ว่าจะไปตัดผมนะครับ เปลี่ยนลุคต้อนรับเปิดเทอมสักหน่อย แล้วก็เดี๋ยวต้องไปฟิวเจอร์ ผมจะไปซื้อโฟมล้างหน้าที่วัตสันนะครับ ก็โฟมล้างหน้าหมด ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลย ขอไปตัดผมก่อนนะครับ ซึ่งทรงต่อไปที่คิดนะครับ ก็น่าจะตัดตรงนี้ออก แล้วก็ ไว้ข้างหลังนะครับ เป็นรากไทรกับรากไทรทรงเดิมอะแต่ว่าข้างบนนี้ก็เอาสั้นๆกว่านี้หน่อย เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มยาวแล้วนะครับ พอผมยาวแล้ว มันทำให้ผมโทรมอะรู้สึกว่าตัวเองโทรมก็เลย เดี๋ยวตัดผมสั้นดีกว่า แต่ว่าไว้ข้างหลังแทนก็เป็นรากไทรทรงก่อนหน้านี้ที่ทุกคนเคยได้เห็นกันนะครับ จากคลิปแรกๆ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูที่คลิปแรก ๆ ได้นะครับ แต่ว่ารอบนี้ก็คงไม่ได้ทำสีผมแล้วนะครับ ก็จะเป็นไว้สีดำยาวๆเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าทรงผมทรงใหม่ของผมจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปฟิวเจอร์ด้วย ไปซื้อของนิดๆหน่อยๆโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไป ร้านตัดผมนะครับ ก็อยู่ในซอยรังสิตภิรมย์นะครับ แดดร้อนมาก
A few moments later.
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมก็ได้ตัดผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็นลง ก็ไว้ข้างหลังก็เป็นรากไทรเขาเรียกว่าอะไรมูเลตเหรอ ก็นั่นแหละก็รากไทรนะครับ ตอนแรกข้างๆผมน่าจะประมาณนี้มั้งแบบทัดหูได้แล้วอะ่ะ ผมก็ตัดออกไปเยอะเลยโล่งเลย ส่วนข้างๆตรงนี้ผมก็ ไถเบอร์ 1นะครับผม แล้วก็ข้างหลังก็ปล่อยเหมือนเดิมนะครับ กับ ทรงเดิมนะครับ ถ้าใครไม่เคยเห็นก็กลับไปดูคลิปเก่าๆได้ แต่ว่าตอนนั้นมันเป็นสีทอง เพราะว่าผมไปทำไฮไลท์มา ซึ่งรอบนี้ผมก็ไม่ทำไฮไลท์แหละ ก็น่าจะปล่อยยาวๆเลยจนกว่าจะเบื่อ ก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะไปฟิวเจอร์ไปซื้อโฟมล้างหน้าที่วัตสันนะครับ ซึ่งโฟมล้างหน้าที่ผมใช้ปัจจุบันมันก็มีขาย น่าจะมีขายแค่ที่วัตสันมั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าแม่ซื้อมาให้ลองผมก็ลองแล้วแบบมันก็ดีก็เลยเดี๋ยวจะไปซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับที่ วัตสันฟิวเจอร์ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ฟิวเจอร์เลยนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ไปเปื่อย วันว่างๆหนึ่งวันก่อนที่จะเปิดเทอมในวันพรุ่งนี้นะครับก่อนที่จะไม่ว่าง แล้วเดี๋ยวน่าจะหาอะไรกินที่ฟิวเจอร์ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันที่ฟิวเจอร์เลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถึง ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้โหแดดร้อนจัดเลยอะทุกคน โอเคทุกคนครับ ตอนนี้แดดก็ ยังร้อนอ่ะ เดี๋ยวผมต้องเดิน เข้าห้างก่อนนะครับ คนเยอะด้วยไม่กล้าเสียงดังด้วยวันนี้ ปกติผมไม่ใช่คนเดินห้างนะ แต่ถ้าไม่มีธุระอะไรจริงๆก็จะไม่ได้มาห้างอ่ะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันในห้างเลยแล้วกันทุกคนเดี๋ยวข้ามถนนนะ แดดโคตรร้อน
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ได้ สิ่งที่เราต้องการมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ แวะกินข้าวกินเตี๋ยวด้วยที่ฟิวเจอร์ นะครับผม ก็เดี๋ยว มาดูกันในรถว่าเราได้อะไรมามั่งนะครับ สิ่งที่ผมมาซื้อวันนี้ โอ้ยแดดโหทุกคนแดดแรงมาก นี่นะครับที่ผมไปซื้อมา นี่ เป็นโฟมล้างหน้าครับ แล้วก็กันแดด cleansing นะครับ ตอนแรกผมจะมาซื้อแค่โฟมล้างหน้า แต่ว่ามันหมดโฟมล้างหน้าที่มันแยกเดี่ยวๆอ่ะแล้วมันขายเป็นเซตผมก็เลย ลองเอามาใช้ด้วย เพราะว่ามันมี cleansing กับครีมกันแดดด้วยนะครับ ใครเคยใช้มีใครเคยใช้บ้างไหมแบบ3ตัวเนี้ย ลองแบบรีวิวให้ผมฟังหน่อยว่าแบบมันดีไหมลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับใครที่เคยใช้นะ ก็เซตนี้มันก็เท่าไหร่วะ149 บาทที่ผมซื้อมานะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เสร็จภารกิจแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนลุคแล้วก็มาซื้อของที่ฟิวเจอร์นะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์ที่10นะครับ ผมก็จะเปิดเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับม.กรุงเทพเราก็ต้องกลับไปเรียนขึ้นปี2เทอมที่2แล้วนะครับ ก็หนักหน่วงมากๆแน่นอน เพราะว่าเทอมแรกยังแบบหนักหน่วงเลย ก็นะครับลุยกันต่อเทอม2ก็สำหรับทุกคนนะครับ ที่กำลังอยู่ในวัยเรียนนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆนะครับ เราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับ ผมก็จะถ่ายคลิปให้ดูอย่างนี้เรื่อยๆนะครับทำไมผมพูดคำว่านะครับบ่อยอย่างวะ <coughs> ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ผมก็จะตั้งใจทำคลิปอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อีก400 sub ก็ 1,000 sub แล้วอะช่วยกันกด sub หน่อยนะครับผมถือว่าขอร้องนะครับ ไม่แน่ก็ถ้า1,000 sub ผมอาจจะแจกเสื้อของผมตัวหนึ่งก็ได้เป็นเสื้อกาละนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นั่นแหละตัวนั้นอาจจะแจกนะครับ <coughs> เสื้อตัวนี้ราคาประมาณน่าจะ 2,000 กว่าๆมั้งครับผมไม่แน่ใจ ก็อาจจะแจกตัวนี้นะครับ ถ้าถึง 1,000 sub ก็เดี๋ยวรอดูในอนาคตว่าจะแจกยังไงดี โอเคก็วันนี้ผมก็ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณครับ